ครับสวัสดีตอนเช้าๆวันที่ สิบหก เมษายนนะครับวันนี้ ก็ได้ข่าวว่าพายุ กำลังจะเข้าแล้วครับจะมีฝน ทุกภาคนะครับ เกือบทุกพื้นที่ ก็ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันหลังจากเก็บฟักทองครับ ก็มาดูพริกนะครับนี้ พามาดูพริก ดกมากดกมากครับ วันนี้จะเปิดประเด็นหรือความรู้ แล้วก็ ให้ความกระจ่างแก่ทุกคนที่ปลูกพืชปลูกผักนะครับ จะให้เห็นถึงความดกของพริก สายพันธุ์กะเหรี่ยงแล้วก็ พวกซุปเปอร์ฮอตพวกพริกแดงนะครับ นี่ครับดู ต้นเดียวนี่ มันใหญ่มากครับแล้วก็พุ่มแตกออก นี่ครับดูความดกอ่ะดูให้เต็มที่นะครับ นี่เป็นพันธุ์กะเหรี่ยงหรือว่า ส้มสั้นนะครับเรียก มันก็ มันจะมีหลายพันธุ์เรียกต่างกันส้มสั้นพริกป๊อป เดี๋ยวนี้เป็นคือเรียกง่ายๆพริกกะเหรี่ยงเลยครับพริกกะเหรี่ยง เนี่ยดูความดกครับ ดูเมล็ดของเขา ดูทุกต้น ผมก็ไม่ค่อยได้ฉีดยาช่วงไปทำฟักทองก็มีบ้างไวรัส จะให้เห็นถึงความ ดกแล้วก็ ลำต้นที่สมบูรณ์แต่กิ่งแต่ก้านพุ่มนี่ พอๆกับพุ่มมะม่วงเลยครับ ใหญ่กว่าอีกหมายถึงมะม่วงปลูกมัน เนี่ยดูสักลักษณะก่อนเนี่ย มันใหญ่กว่าอีกนะครับนี่ เนี่ยดูความดก แล้วก็จะพาไปดูซุปเปอร์ฮอต หรือพวกพริกแดงอ่ะ แต่ว่าเป็นชื่อ พันธุ์ซุปเปอร์ฮอตหรือว่าอัมพวาเนี่ยกระดกเหมือนกันครับนี่เก็บไปเมื่อวานเนี่ย เนี่ย ดกมากดกจริงๆนี่กะเหรี่ยงปลูก พอดีมันขาด ต้นมันเสียหายก็เลยเอากะเหรี่ยงมา เสริม วันนี้จะมาเปิดประเด็นกันด้วยเรื่องฮอร์โมนจำเป็นไหมที่ต้องใช้ ไม่จำเป็นครับพูดง่ายๆเลยไม่ต้องมีการลังเล พวกฮอร์โมนหรือพวกสารที่มันโฆษณาครับนี้ไม่ได้ว่าโจมตี โจมตี พวก ที่สินค้าทั้งหลาย นี่ผมทำผมไม่ได้ใช้จริงๆ หรือว่าสินค้าที่มันแพงเนี่ย เนี่ยผมไม่ได้ใช้ครับ พวกฮอร์โมนที่มันโฆษณาทั้งหลายเนี่ย คือจะเป็น ความรู้เป็น บทเรียนให้ว่าช่วงนี้ของมันแพงหมายถึงว่าทั้งสินค้า เกษตรเนี่ยหมายถึงว่าพวกปุ๋ยพวกยาเนี่ยมันแพงเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปซื้อให้มันเสียเงินเสียทองครับ แต่เรื่องพวกไอ้ ยารักษาโรคเนี่ยจำเป็นต้องใช้ จำเป็นต้องใช้จริงๆพวก เพี้ยไฟหรือว่าพวก ลาหนวดแมวหรือเป็นพวกเนี่ยลาอย่างเงี้ย ต้องใช้ หรืออาจจะใช้พวกไตรโคเดอร์มาก็ได้ถ้าไม่แพง แต่ก็จำเป็นต้องใช้ถามว่าฮอร์โมนต้องใช้ไหมไม่ไม่ไม่จำเป็นครับ ผมบอกตรงนี้เลย เนี่ย ใช้ไหม แต่ผมจะมี ฮอร์โมนถูกๆกันแหละ ที่เป็นเสริมไอ้ ที่เป็นสาร เป็นพวกจุลธาตุ พวก ธาตุรองธาตุเสริมเนี่ยพวกแมกนีเซียมอะไรเนี่ย ราคาถูกๆก็ซื้อไปได้ครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแพง ถามว่าผมใช้ไหมผมก็ใช้นิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ได้ใช้ว่าเป็น พันสองพันครับนี่ผมใช้หลักร้อยเนี่ยหลักร้อยจริงๆเนี่ย แล้วก็นานๆทีฉีด ซื้อมาร้อยหนึ่งฉีดเป็นเดือนสองเดือนหนึ่งครับผมฉีดนะ เนี่ยดูความดกมันเนี่ย ไม่จำเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือคุณต้องบำรุงดิน ดินถ้าดิน บริเวณนั้นไม่ค่อยดีก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่แกบ นะครับ ขี้ไก่แกบ บำรุงดีแล้วก็ สำคัญก็คือพวกปุ๋ยทางดินก็เคมีตอนนี้ก็แพง แพงผมก็ ใส่นิดๆหน่อยๆช่วงนี้ต้องเซฟตัวเองครับ ใส่ แต่ถามว่าไม่ต้องไปจำเป็นต้องใส่สาร ฮอร์โมนที่โฆษณาทั้งหลาย ผมไม่ใส่มันก็ยังดกเนี่ย นั่นก็ใช้ที่มัน เป็นธาตุรองธาตุเสริมนิดๆหน่อยๆ หรืออาจจะทำเองก็ได้พวกฮอร์โมนไข่เงี้ยมันก็มีเหมือนกันฮอร์โมนไข่พวกจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยมาฉีด ผมก็อยากจะทดลองกันถ้าไม่ใช้นี่เป็นยังไง แต่ผมก็ไม่ได้ ใช้มากหรอก มันดกของมันเองครับนี่ ผมไม่ค่อยได้ดูแล นี่เกี่ยวกับประเด็นการใช้ พวกเปิดตาโด่งตาดอกอะไรนะครับขอแค่ปุ๋ยทางดินมีธาตุอาหารครบเนี่ย เอ็น พี เค พวก ถ้าเป็นช่วงพริกหรือว่าติดดอกเนี่ยหรือ ผลไม้ในสวนหรือผัก ที่เราปลูกกินผลนี่มัน ติดดงติดดอกพวกฟักทองพวกแตงเนี่ยใช้ สูตรสิบหกเสมอรู้เนี่ยช่วงเนี้ยต้องเน้นฟอสฟอรัสกับ โพแทสเซียม เพื่อให้เขาสะสมอาหาร ไอฮอร์โมน ที่เปิดตัวดวงตาดอกนี่มันก็ ไปซื้อหลักร้อยเอา แต่ว่าผมก็ใช้ไหมผมก็ใช้แต่ว่าผมก็ นานที่จะใช้ แต่ผมลองไม่ได้ใช้แบบเหมือนก่อนแต่ก่อนเนี่ยเคยใช้แบบตามโฆษณาฉีด ฮอร์โมนตัวนั้นตัวนี้สุดท้ายมีผลใกล้เคียงกันอันนี้ดกกว่าเลยซ้ำ แถมดกกว่า แล้วเรื่องแตงเหมือนกันครับแตงเนี่ย จำเป็นต้องใช้ไอ สารแปลงเพศไหมไม่จำเป็นครับผมมาดูผมนี่ผมไม่เคยได้ใช้นี่ไม่ นี่ก็เพิ่งฉีดฮอร์โมนไปครั้งเดียวนะครับเนี่ยอายุยี่สิบวันเนี่ย ยี่สิบเอ็ดวัน มาดูดอกตัวเมีย เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยดอกตัวเมียเนี่ย ขึ้นแล้ว นี่เรียกดอกตัวเมียนะครับ ไม่ต้องฉีดครับ ไม่ต้องไปฉีดไอ ตัวแปลงเพศที่มันเป็นดอกตัวเมียเป็นตัวผู้ตัวผู้เป็นตัวเมียไม่ต้องไปจำเป็นครับปุ๋ยทางดิน ให้สม่ำเสมอไม่เยอะเกินไม่น้อยเกิน เน้นปุ๋ยคอกแค่นี้คุณก็มีผลผลิตออกมาขายตลาด แต่เรื่องยานี่ ต้องเน้น เพราะว่าถ้ามันดกได้ถ้ามันถึงมันดกจริง มันมีผลผลิตจริงถ้ามันเป็นโรคก็ ก็เท่ากับศูนย์แล้วครับ ครับวันนี้ก็ฝากข้อคิดดีๆในการทำเกษตรเรื่องใช้ฮอร์โมน เรื่องใช้ปุ๋ยมีสติหน่อยครับช่วงนี้ ของมันแพง ผมก็ทำคลิปไม่ได้ว่าไปโจมตีบริษัทไหนฝ่ายไหน แต่ พวกคุณคุณทั้งหลายที่ขายของเหมือนกันของแพงอย่างนี้คุณยังมา พยายามขายสินค้าดึง โฆษณาเพื่อไปให้ซื้อสินค้าตัวเองทั้งที่เกษตรกรทุกคนนี่ก็จะตายแล้ว ซื้อมาดกจริงมันขายไม่ได้ราคามันก็ ไม่มีความหมาย นะครับฝากไว้นะครับ นี่จำเป็นไม่ต้องใช้สารอะไรปุ๋ยทางดินใช้เหมาะสมเนี่ย ดอกตัวเมียเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่จำเป็นไม่จำเป็น ถ้าทำเองได้ก็ทำครับพวกฮอร์โมนไข่พวก ไอ้ที่เป็นจุลินทรีย์ที่เราสามารถประหยัดได้เนี่ย เออนั้นพอทำได้จุลินไอ้จุลินทรีย์นมสดอะไรอย่างเงี้ยใช้ทำไปเถอะ ไม่ต้องไปทำซื้อของแพงเป็นพันหลักพัน ต่อให้อันนี้ผมพูดจริงๆนะมันไม่มันไม่มี เปอร์เซ็นต์ที่ทำให้ดกมากขนาดนั้นหรอกเนี่ยดูของผมเนี่ยไม่ใช้ไม่ยังดกเนี่ยใช้น้อยเนี่ย ต่อมันใช้มาปุ๊บดกกว่านี้นิดนึงได้ก็มันราคาไม่ได้คุณก็เสียเงินหลักหมื่นหลักพันไปทำไม นะครับครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากเป็นข้อคิดครับขอบคุณครับ